สวัสดีครับ AllWheelLife นะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับทำเกี่ยวกับเรื่องยานยนต์นะครับ ผมและเพื่อนนะครับ บางใหญ่ บางเล็ก ล็อกดาวน์อยู่กรุงเทพนะครับ เดินทางมาไม่ได้ วันนี้ฝากผมนะฮะลุยเดี่ยวไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับชาว All Wheel Drive <laughs> ตอนนี้ก็บางเล็กนะครับมารายงานตัว ก็มีการทดสอบ Mu X โดยบางใหญ่ไปแล้ว ไปติดตามกันดูก่อนแล้วกัน แล้วส่วนผมอยู่กรุงเทพนะครับ บางใหญ่อยู่ขอนแก่นเรา โหเดี๋ยวช่วงนี้โควิดด้วยก็เลยไม่กล้าไปมาหาสู่กัน เดี๋ยวผมทำรายการ จากกรุงเทพส่งไปบ้างนะ ตอนนี้ไปดู Mu X ของบางใหญ่ก่อน แต่ น่าจะถูกใจนะครับ น่าจะถูกใจ เพราะว่าตัวนี้นั่งสบาย เหมาะกับคนที่ชอบความสบายนะครับ ไม่ชอบความกระด้าง Mu X ครับ Isuzu ครับ แล้วเจอกันนะครับ ไปละ
ก่อนอื่นนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ชีวินนะครับ Isuzu นะฮะอำเภอชุมแพนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะฮะที่ ให้ยืมรถมาเพื่อที่จะรีวิวให้นะครับ ขอนำเสนอนะครับ All New Isuzu MU X นะครับ 2021 นะครับ วันนี้นะครับ มาทางนี้ดีกว่า นะครับ กระจังหน้าใหม่เลยนะครับ ลุคใหม่นะฮะนะครับ ดูบึกบึนกว่าเดิมนะฮะ ทำให้นึกถึง The Rock ดเวย์นจอห์นสันนะครับ กระจังหน้านะฮะ World Cross Flow นะครับ แล้วมีเซ็นเซอร์นะครับ ฝังอยู่ในนี้นะครับสองตัวนะครับ ด้านข้างอีก 2 ตัวนะฮะเซ็นเซอร์คันนี้นะครับ รอบคันเนี่ยทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันนะครับ พื้นนะครับจากพื้นขึ้นมาที่ตัวรถนี่นะฮะสูง 230 มิลนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับออฟโรดนะครับ ตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 1,479,000 บาทนะครับ เป็นรุ่น Ultimate นะครับ รุ่นรองท็อปนะฮะขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ถ้าเป็นรุ่นท็อปนี้ก็จะเพิ่มอีก100,000นะฮะ ราคา Mu X นะครับ 2021 เริ่มต้นนะครับที่1,100,000นะครับ 9,000 บาทนะครับ รุ่น Active นะครับ เอามาดูกันนะครับ ไฟหน้านะครับ ไบ LED นะครับ Aero Signature นะครับ ไฟตัดหมอกนะฮะ LED นะครับ เปลี่ยนลุคจากเดิมไปหมดเลยนะครับ นะฮะ ไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่น Ultimate ขึ้นมาเนี่ยนะครับ สีของกระจกข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวถังรถนะฮะ ไฟเลี้ยว LED นะครับ ล้อนะครับ 20 นิ้วนะครับ รุ่น Ultimate นี่นะครับ ถ้าเป็นรุ่น Entry นะครับ ก็จะ 17 นิ้วนะครับ ที่จับประตูนะฮะนะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวถังนะฮะบันไดนะครับรถคันนี้นะครับสูงกว่าเดิมนะฮะแล้วก็ ยาวกว่าเดิม 25 เซนนะฮะกว้างกว่าเดิม 50 เซนนะครับสูงจริงๆนะฮะผมสูง 180 เนี่ยนะครับ ขึ้นนี่ต้องบันไดเลยนะครับนะฮะยิ่งถ้าผู้สูงวัยนะฮะ นะครับ คนมีอายุหน่อยเนี่ยต้องใช้บันไดเลยนะครับก็ อเนกประสงค์นะฮะรถครอบครัวเนี่ยประสงค์ที่ มียอดขายนะครับทั้งในไทย ทั่วโลกเนี่ย popular มากโดยเฉพาะเพื่อนๆผมนะฮะที่ฟิลิปปินส์และออสเตรเลียนะครับกำลังถามหารุ่นนี้อยู่เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นภาษาอังกฤษให้เขาด้วยนะฮะอ้าวมาดูด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็น Winglet Signature นะฮะไฟ LED นะครับ3เส้นนี้นะฮะสวยงามมากนะครับตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ โลโก้นะครับ Isuzu ครับ Mu X นะครับ ชีวิน Isuzu นะครับเบอร์โทรนะฮะ ไฟ ส่องสว่างเป็น reflector นะฮะอยู่ที่กันชนนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะฮะ2ตัวด้านตรงกลางนะครับและด้านข้างอีกนะฮะเป็น4ตัวนะครับด้านหลัง4ตัวหลัง4ตัวหน้า8ตัวนะครับ tailgate ประตูท้ายนี่เปิดด้วยไฟฟ้านะครับ ต่างจากรุ่นเดิมเยอะเลยนะครับสบายนะฮะ ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ พื้นที่นะครับถ้าตอนนี้ เบาะนี่7ที่นั่งนะครับอเนกประสงค์นะฮะ พื้นที่ทั้งหมดตอนนี้นะครับ235 ลิตรนะครับแล้วถ้าพับนะฮะพับเบาะลงง่ายๆนะครับดึงอันนี้ออกมานะฮะ นะครับ นี่ก็เหลือ5ที่นั่งนะครับ897 ลิตรนะครับด้วยกันนะครับ นะฮะใส่ของ นะครับ ใส่ของได้สะดวกสบายเลยนะครับเพียบเลยขึ้นไปนอนยังได้เลยนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดู ด้าน นี้นะครับด้านในนะฮะ นะครับ พับ ถ้าจะพับลงมานะครับก็ง่ายนิดเดียวนะฮะ ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะฮะ เก็บพื้นที่นะฮะก็จะมี เก็บของได้อีกเยอะเลยนะครับ มาดูด้านในนะครับเบาะนะครับเป็น Cool Max นะฮะ นะครับเบาะหนังนะครับหุ้มหนังนะฮะหมดเลยนะครับ Ultimate นะครับ ขึ้นมานะครับ แตกต่างจากรุ่นเดิม มากๆเลยดูนะฮะคอนโซลนะฮะแล้วก็ สวิตช์ต่างๆนะครับปุ่มต่างๆพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะฮะนะครับแล้วก็ เกียร์นะครับคันเกียร์นี่ก็เปลี่ยนนะครับคอนโซลกลางนะฮะแน่นหนาเลยนะครับดูไม่ยวบยาบนะครับ พื้นที่ใช้สอยนะฮะเพียบเลยนะครับสมกับเป็นอเนกประสงค์เลยนะฮะ ที่ไว้ขวดน้ำนะครับนะฮะนะครับ นะฮะมีที่ประตูด้วยนะครับ สองข้างนะฮะแล้วก็ <coughs> นี่ก็ดึงออกมานะครับ ทั้งหมดนะฮะ ที่วางแก้ววางขวดนี่นะครับ2 4 6ข้างหน้า6นะครับ ข้างหลัง2นะฮะทั้งหมดเนี่ยประมาณ12จุดด้วยกันนะครับให้มาเพียบเลยนะครับ มาดูนี่นะครับ ดูตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ที่ใส่ แผ่น DVD นะฮะนะครับช่องเก็บสัมภาระตอนนี้ก็เป็นเก็บแมสกันนะครับ ข้างล่างนะครับก็ใส่ เอกสารก็ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ก็โอเคพอใช้ได้นะครับ ด้านมุมนั้นนะครับจะมีสวิตช์นะครับสำหรับ เปิดปิดนะครับ แอร์แบ็กนะครับพูดถึงแอร์แบ็กนะฮะคันนี้นะครับแอร์แบ็กทั้งหมดนะครับ6ลูกนะครับมีด้านหน้า2ลูกนะครับด้านข้างนะครับและม่านนะครับ แอร์แบ็กนะครับ ไปดู แถว2กัน ฮึบ สูงนิดนึงนะครับคันนี้แถว2นะฮะ นั่งสบายมากเลยนะครับ กว้างนะครับแล้วก็ข้อดีนะฮะ ตรงกลางนี่ไม่มี แท่ง นะครับ คอนโซลเนี่ยนะครับเป็นห้องเครื่องนะครับที่โผล่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นคนนั่งตรงกลางก็สบายนะฮะมีที่วางเท้านะครับ สะดวกสบายนะฮะผมสูง180นะครับนั่งแต่นี้ตำแหน่ง คนขับเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ผมนั่งนะครับ สบาย นะครับ พื้นที่ ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตะขอ นะฮะแขวนเสื้อนะครับ เป็นลิมูซีนได้เลยนะฮะที่ใส่เอกสารนะครับตรงกลางนะครับมี USB นะฮะ USB ธรรมดานะครับนะฮะ สองที่นะฮะแล้วก็ตรงกลางนะครับเป็นที่เสียบชาร์จไฟใครสายเกมเมอร์นะฮะลูกๆหลานๆนะครับนั่งข้างหลังนะครับไปเที่ยวทางไกลปลั๊กสองตา AC นะฮะ220 โวลต์นะครับ กว้างดีนะฮะนะครับแล้วนั่งน่าจะได้ประมาณ3คนนะครับสบายๆนะฮะอ้าวที่ วางแขนนะครับปุ๊บ นะฮะ ดึงกระดกตรงนี้นิดนึงนะฮะก็เป็นที่วางแก้วนะครับ ที่วางแก้วด้านหลังนี่แล้วก็ใส่ขวดนะครับขวดน้ำแก้วน้ำนะฮะ ที่ด้านข้างประตูนะครับ อันนี้ นะครับอีก2สบายครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน นะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะเข้าได้หรือเปล่านะครับ ง่ายๆนะฮะ ยกอันนี้ขึ้นมานะครับ ดัน แล้วก็ เปิดเบาะขึ้นไปนะครับ ง่ายนิดเดียวเลยนะฮะ ปึ๊บ โอเคนะฮะนะครับ กล้องไหนนะครับอาจจะไหวๆหน่อยนี่นะฮะ พื้นที่นะฮะนะครับ ก็ถามว่า นั่งได้ไหมแต่ โอเคนะฮะแต่ ข้อดีกันนึงนะครับเบาะหลังนี่นะครับ เอนได้ด้วย เพราะฉะนั้น นี่ครับ นะฮะ อาจจะไหวนิดนึงนะครับ นะฮะ สบายนะครับ นะฮะข้างบนโอเค นะครับ แต่ว่าเท้านี่อาจจะเหยียดไม่ได้นะครับนั่งทางไกลนี่ก็ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ Infotainment นะครับอันนี้ มาใหม่เลยนะครับต่างจากลุคเดิมนะฮะ ฟ้ากับดินเลยนะครับ อันนี้มานะ9นิ้วนะครับนะฮะเป็น LCD นะครับ9นิ้วเลยนะครับ Touch Screen นะครับ นะฮะไหลลื่นดีนะฮะไม่มีปัญหานะครับไม่กระตุกไม่อะไรนะฮะนะครับดูนะฮะแผนที่นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นปุ่ม Home นะครับปุ่ม Home นะฮะ ก็จะมี Infotainment นี่นะครับรองรับนะฮะ Apple CarPlay นะครับแล้วก็ Android Phone ด้วยนะครับนะฮะ ดูที่นี่นะครับนะฮะมีโทรศัพท์นะฮะเข้าไปที่โทรศัพท์แล้วก็จะโทรออกได้นะครับเชื่อมอันนี้นะฮะผมไม่ได้ตั้งค่านะครับ มี Apple CarPlay Android นะฮะแล้วมี Mirror Link นะครับ Mirror Link ก็คือ Mirror Cast เนี่ยนะครับเราเปิด Wi-Fi ที่มือถือนะครับแล้วก็ มันก็จะเชื่อมต่อกันนะครับเหมือนกับแชร์อินเทอร์เน็ตกันนะครับ โดยรวมนะฮะใช้ได้เลยนะครับนะฮะ ถามว่า รับได้ไหมโอเคแล้วนะครับระดับนี้นะฮะไม่ต้องไปอะไรมากนะครับนะฮะ ด้านบนนะฮะ ด้านบนนี้จะเป็นวัสดุนุ่มๆนะครับนะฮะมี จะเย็บด้วยนะฮะนะครับโอ้นะฮะด้านบนนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนกับ Kevlar นะครับเป็น พลาสติกนะฮะสีเดียวกับตัวถังรถนะครับมาราเคชนะฮะสีนี้เป็น Marrakesh Brown นะครับ วัสดุตรงนี้นะฮะจะเป็นพลาสติกนะฮะพลาสติกนะครับจะมีด้านบนเท่านั้นนะครับที่เป็นนุ่มๆนะฮะด้านข้างประตูนี่ก็จะ แข็งๆหน่อยนะฮะพลาสติกหมดเลยนะครับ ส่วนตรงขอบประตูนะฮะก็จะเป็น หนังเทียมนะฮะหุ้มนะครับ ปุ่มนะฮะบังคับต่างๆนะครับกระจกนะฮะใช้ได้นะฮะโอเคนะครับแล้วก็ที่ปรับกระจกไฟฟ้านะครับวันนี้ก็กระจกมองข้างนะครับพับได้นะครับ เกียร์นะครับมาใหม่เลยนะฮะเกียร์นะครับ สวยใช้ได้นะฮะเก๋ดีนะฮะผมชอบนะฮะแบบนี้นะครับดีกว่าแบบเดิมนะฮะที่เป็น คันโยกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับปิดสวิตช์ parking sensor นะฮะตรงนี้ก็มี traction control นะฮะนะครับมี ขึ้นลง ที่ลาดชันนะครับเบรกมือเป็นเบรกไฟฟ้านะครับแล้วมี auto hold ด้วยนะครับ auto hold ก็ไว้สำหรับเวลา เรารถติดนะครับ เราไม่ต้องเหยียบเบรกก่อนจะปล่อยเบรกเนี่ยเราก็กดไอออโต้โฮแช่ไว้นะครับ แช่ไว้นิดนึงนะครับ สะดวกสบายมากนะครับพวงมาลัยนะฮะหุ้มหนังนะครับนะฮะมาใหม่เลยนะครับ หุ้มหนังแล้วก็มีแตกต่างจากเดิมเช่นกันนะครับนะฮะ multifunction นะครับเพียบเลยนะฮะตรงนี้ก็สำหรับ โทรศัพท์นะฮะด้านนี้นะครับมี voice control ด้วยนะฮะตัวนี้นะครับ ด้านขวานะครับก็จะเป็นระบบเรื่องของ cruise control นะครับ ด้านบนนี้นะฮะนะครับกดตรงนี้นะครับก็ เป็น cruise control นะฮะแล้วมี adaptive cruise control ด้วยนะครับ adaptive cruise control ก็คือ คันหน้า จับความเร็วที่ข้างหน้านะครับด้านหน้านะครับ วิ่งนะฮะความเร็วเขาเท่าไหร่คันของเราก็จะวิ่งตามเขาเบรกเราก็เบรกเขาชะลอเราก็ชะลอนะครับ สุดยอดครับนะฮะ ใน รถ PPV ระดับนี้นะครับ ถือว่า พอเพียงแล้วครับนะฮะสำหรับ ยุคนี้นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับรถครอบครัวนะครับเอามาดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ Control นะฮะต่างๆนะครับแอร์นะฮะของรุ่นนี้นะครับเป็นแอร์แยกนะครับเป็น Dual Zone นะครับ Dual Climate Control นะครับ ตรงกลางนี่ก็จะมีที่ชาร์จอีกนะครับนะฮะ USB นะฮะอันนี้ก็จะเป็นปลั๊ก 12 โวลต์นะครับนะฮะ มีอันนี้ก็จะเป็นไฟเตือนที่ว่า passenger airbag เปิดอยู่นะฮะซึ่ง สวิตช์อยู่ตรงด้านโน้นนะครับ มาดูการขับขี่กันนะครับ คันนี้นะครับก็รีโมทคอนโทรลนะฮะนะครับ มาใหม่นะครับ คันนี้นะฮะสามารถที่จะยืนข้างนอกแล้วสามารถที่จะกดปุ่มแช่ไว้นะครับ แล้วสตาร์ทรถด้วยตัวเองได้นะครับนะฮะล็อกรถด้วยเองแล้วก็เปิดฝาท้ายกระโปรงได้เองนะครับ และแน่นอนครับ เป็น push start นะครับ นะฮะ เดี๋ยวไปลองขับขี่กันดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสนะครับ Isuzu Mu X เนี่ยนะครับ ก็ช่วงที่ เวลาเดินทางนะครับ ผมวิ่งมาราธอนด้วยนะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ Dog Ken Runner นะครับ วิ่งมาราธอนเนี่ยนะครับ ก็เดินทางก็ไปเช่ารถนะฮะขับนะฮะ แล้วก็ได้ สัมผัส นะครับ Mu X นะครับ หลายครั้งทีเดียว ประทับใจนะฮะ ประทับใจในความปลอดภัยของเขานะครับ เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมาก่อนเลยนะฮะคำนึง ถึงนะฮะขับทางไกลของผมนะครับ คันนี้นะครับ ให้มาแบบจัดเต็มนะฮะ ยังกับรถยุโรปเลยนะฮะยังกับเป็นพรีเมียมSUV เลยนะครับ เขาใช้ระบบที่เรียกว่า ADAS นะครับ Advanced Driver Assistance System นะครับ มีอะไรบ้างนะครับก็คือ Adaptive Cruise Control นะครับนะฮะ มีการเตือนนะครับ ก่อนจะชนข้างหน้านะครับ สมมติมีใครเดินตัดหน้ารถเนี่ยนะครับ ก็จะเบรกกระทันหันนะครับ มีระบบ เท่าที่ผมจำได้กันแล้วกันนะครับนะฮะ มีระบบเตือนนะครับ คือเครื่องยนต์จะตัดนะครับ ถ้าสมมุติเราเข้าเกียร์ผิดนะฮะสมมุติเข้าเกียร์ เดินหน้า เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ แต่ ขับไปเนี่ยเหยียบไปแบบเต็มๆเนี่ยคิดว่าเป็น เกียร์เดินหน้าเนี่ยนะครับ ระบบก็จะตัดเครื่องนะครับ นะฮะ ระบบของการเตือนจุดบอดนะครับนะฮะด้านข้างนี่ก็จะมีนะฮะ มีไฟเตือนขึ้นมานะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ มี lane departure warning นะครับนี่ผมเดินโดนเตือนบ่อยนะฮะ lane departure warning นะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ กล้องที่อยู่ตรง ด้านหน้านี้นะครับ ก็จะจับนะฮะ สิ่งแวดล้อมนะครับ รอบคันนะครับ และมี เรดาร์ด้วยนะครับ กล้องและเรดาร์ที่จะจับนะฮะแล้วประมวลภาพสถานการณ์ของ การขับขี่นะครับ ความปลอดภัยนี่สุดยอดมากเลยนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ safety อื่นๆนะครับอย่างที่กล่าวไปแล้วนะฮะแอร์แบ็ก6ชิ้นนะครับ แล้วก็ คันนี้นะฮะมีทั้งแน่นอนครับ เบรกนะฮะ ABS นะฮะ ระบบโอ้ไปดูได้ฮะนะครับ ผมจะพูดแบบ ไม่ได้รีวิวแบบเทคนิคอะไรมากมายนะครับอันนี้คือผู้ใช้นะฮะใช้ ประจำวันนะครับ เป็นเหมาะมากเลยนะครับ กับ ขับสบายนะฮะนะครับ สูงนะฮะเป็นรถที่สูงมากๆเลยนะครับ คือถ้าขับไปเนี่ยแล้วไป รถติดเนี่ยนะฮะอยู่จอดข้างๆกับมินิบัสเนี่ยคุยกันสบายเลยฮะไม่ต้องแหงนคอคุยเลยครับกับคนขับมินิบัสนะครับ ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างคันนี้นะครับจะเป็น coil spring นะครับ ทั้ง 4 ล้อนะครับ แล้วก็ ด้านหน้านี้นะครับจะเป็นปีกนกนะฮะ double wishbone นะครับ ข้างหลังนะฮะ ช่วงล่างจะเป็นเขาเรียกว่า S-Link นะครับ ใครที่คุ้นเคยกับ Isuzu นะฮะตัวนี้ผมเทียบกับตัวก่อนนะฮะตัวนี้รู้สึกว่ามันจะ ความ เด้งเนี่ยจะน้อยลงนะฮะการโคลงอะไรพวกนี้จะน้อยลงกว่านะครับ แรงม้าคันนี้นะครับ เครื่องนะฮะ 3.0 DDI Blue Power นะครับ แรงม้าให้มานะครับ 190 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดที่ 450 นิวตัน เมตรนะครับ ที่รอบ 2,000 นะครับ การเข้าโค้งนะฮะขับในเมืองนี่สบายมากเลยนะครับ ผมขับไปทำงานนะครับ นะฮะจากบ้านไปทำงานแล้วต้องผ่านเข้า ชุมชนนะครับซอยเล็กๆไม่มีปัญหาเลยนะครับเนี่ยนะครับเข้าไปนะฮะแล้วก็ ที่สำคัญนะครับหลักๆเลยเนี่ย ถนนบ้านเรา การใช้รถ ประเภทนี้นะครับคือ ถ้าไปใช้เก๋งเนี่ย สงสารช่วงล่าง นะฮะเพราะถนนบ้านเราเนี่ยมันไม่เรียบนะฮะหลุมบ่อนะครับอะไรต่ออะไรไม่รู้นะครับเยอะไปหมดนะครับ มาใช้ PPV SUV แบบนี้ คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้ไปออก ไปลุยออฟโรดอะไรใช่ไหมครับใช้ในเมืองแต่ถนนในเมืองเนี่ยนะครับเนี่ยระนาดเพียบเลยนะครับ นะฮะลงระนาดลง อะไรเนี่ย smooth ดีฮะนะครับแต่อาจจะเด้งนะฮะอาจจะเด้งกว่านะครับ คู่แข่งนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมเอาที่ ถ้าให้ผมเลือกนะครับ ระบบ safety ระบบ accessory ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับอันนี้เหลือเฟือแล้วเนี่ยนะจอ infotainment ไม่ขี้เหร่นะครับไม่ขี้เหร่พอใช้ได้นะครับเรื่องของพวงมาลัยการ ผมลืมพูดไปนิดนึงนะครับมี paddle shift ด้วยนะฮะนะครับ paddle shift นะฮะแต่ผมว่า ไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกนะครับเพราะเราคงไม่ได้ไปซิ่งไหนนะฮะแต่ในเรื่องของการทางไกลนะฮะถ้าสมมุติแบบ อาจจะต้อง change เกียร์ลงมานะครับจังหวะแซงเร่งแซงนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็ โดยรวมนะฮะเป็นรถที่นะครับขับสบาย ไม่มีปัญหาอย่างเงี้ยนะครับจอดนะฮะก็เป็น ใช้ออโต้โฮเบรกมือนะครับ ไม่ต้องแตะเบรกไปได้นะครับ สบายมากเลยแล้วเนี่ยนะวิสัยทัศน์นะครับวิวนะฮะมองเนี่ยกว้างนะฮะไม่มีปัญหาเลยนะครับไม่ต้องกลัว นะฮะเรื่องของ ทัศนวิสัยนะครับ ก็เดี๋ยวมาว่ากันว่า คันนี้สรุปแล้วเป็นยังไงบ้าง สรุปนะครับเอายังไงดีกับคันนี้ All New MU X 2021 นะครับ รถอเนกประสงค์นะครับรถครอบครัวนะครับแล้วผมใช้มาใน3วันแล้วนะครับ2วันครึ่งนะฮะ ประทับใจนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าเคยใช้มาแล้วนะครับ เวลาเดินทางไปแล้วก็ไปเช่ารถเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยคือความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยและคันนี้ให้มาเพียบนะครับให้มาเพียบเลยนะครับซึ่ง บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราเจอในรถ พรีเมียม นะฮะในรถ SUV พรีเมียมซึ่ง ไม่ค่อยเจอในคู่แข่งนะครับ นะฮะโดยเฉพาะAdaptive Cruise Control นะฮะ การเตือนการชนหน้านะครับเรื่องของเลน การเปลี่ยนเลนนะครับมีการเตือนนะฮะ ซึ่ง ไม่ค่อยเจอนะฮะ นะครับในรถระดับเดียวกันของคู่แข่งค่ายคู่แข่งนะครับ สรุปนะฮะ ถ้าให้แนะนำนะครับคือถ้าเป็นผมเนี่ยนะฮะตอนนี้ถ้าผมมีสตุ้งสตังนะครับผมจัดแน่นอนนะครับผมชอบนะฮะรถ SUV ที่สูงใหญ่นะครับนะฮะสูงสูงมากเลยนะครับคันนี้นะครับเมื่อกี้ขับ วนเนี่ยนะครับแล้วเจอรถมินิบัสเนี่ย ตำแหน่งเนี่ยพอๆกับคนขับมินิบัสเลยนะครับนะฮะสูงฮะรถคันนี้เป็นรถที่สูงนะครับ ทัศนวิสัยนี่สบายมากมอง นะฮะไม่มีปัญหานะครับ จัดไหม แนะนำนะครับจัดได้จัดนะครับ นะฮะเป็นอะไรที่เข้าถึงได้นะครับแล้วการดูแลบำรุงรักษาสบายอยู่แล้วนะครับใครที่อยู่ขอนแก่นนะครับก็แนะนำนะครับ นะฮะถ้าอยู่อำเภอชุมแพนะครับ CheewinIsuzu นะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับปวินนะครับคุณนาวินนะครับ ที่ เอื้อเฟื้อนะครับเอื้อรถยนต์ให้มายืมรีวิวนะครับ ชอบมากเลยนะครับแล้วก็แนะนำนะฮะ ใครที่อยู่ ในขอนแก่นนะครับ CheewinIsuzu ครับแวะไปนะครับที่โชว์รูมนะฮะขอ test drive ได้เลยนะครับ Mu X และรุ่นอื่นๆด้วยนะครับ D-Max อื่นๆด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมนะฮะและ ขอกล่าวแทนพี่เป๊ก พี่บังเล็กนะครับ เรียกกันเป๊กบังเล็กชื่อเล่นกันเยอะฮะกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยนะครับ พี่บังเล็กนะครับก็ฝาก นะฮะ สวัสดีด้วยนะฮะไว้พบกันใหม่บล็อกหน้าจะเป็นรถคันไหน นะครับขอบพระคุณนะครับที่ติดตามนะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วเจอกันนะครับวันนี้ สวัสดีครับ